สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Bitkub Chain นะครับ Bitkub Chain คืออะไรนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าสู่เว็บไซต์นะครับโดยพิมพ์คำว่า bitkub chain dot com นะครับก็จะแสดงเว็บไซต์ขึ้นมานะครับก็จะแสดงข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกรรมโครงการต่างๆแอป Directory และก็ Product แบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนคำว่า Bitkub Chain นั้นนะครับเป็นการสร้างโอกาสทางการเงินด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับการกระจายอำนาจทางการเงินนะครับแล้วก็มูลค่าใน ยุคอินเทอร์เน็ตนะครับ ความหมายที่แท้จริงนะครับของ Bitkub Chain นะครับ ก็เปรียบเหมือนกับ เครือข่ายบล็อกเชนนั่นเองนะครับก็คือมีจุดมุ่งหมายโครงสร้างพื้นฐานนะครับให้กับภาคอุตสาหกรรมนะครับเพื่อการกระจายเศรษฐกิจเงินทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงโดยเท่าเทียมกันนะครับที่สำคัญนะครับก็คือมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความโปร่งใสนะครับโดยการมีการจ่ายค่าธรรมเนียมที่ถูกลงนะครับโดยการทำ ธุรกรรมผ่านบล็อกเชนที่รวดเร็วนะครับ โดย Bitkub นะครับก็เปรียบเหมือนเป็นสะพานนะครับเชื่อมต่อนะครับระหว่างโลกที่เป็นลักษณะที่เป็นอนาอนาล็อกนะครับสู่โลกที่เป็นดิจิตอลแบบนี้เป็นต้นนะครับก็คือเป็น เป็นจุดเชื่อมโยงนั่นเองนะครับก็คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็คือเปรียบเหมือนโลกเอ่อ physical นะครับ physical world นะครับก็คือโลก ที่ยังไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกเท่าที่ควรนะครับที่ มีการใช้แบบสมมุติว่าเราใช้เป็นเงินบาทใช่ไหมครับเป็นเงินบาทแบบนี้ครับเราใช้การจับจ่ายใช้ใช้สอยต่างๆนะครับ โดยใช้เหรียญนะครับเหรียญที่เป็นเงิน บาทหรือว่าที่เป็นธนบัตรอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโลกดิจิตอลนะครับจะมีการใช้เหรียญดิจิตอลเป็นส่วนใหญ่แบบนี้เป็นต้นนะครับก็คือ Bitkub Chain ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นสะพานนะครับในการเชื่อมต่อโยก โลกยุคเก่าไปสู่โลกยุคใหม่นะครับก็คือ digital world นั่นเองนะครับผม ส่วนเหรียญ Bitkub Chain เอ่อขอโทษนะครับเหรียญ Bitkub Coin คืออะไรนะครับเหรียญ Bitkub Coin นะครับก็คือเหรียญประจำของเครือข่าย Bitkub Chain นั่นเองนะครับทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเครือข่ายนะครับหรือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับ มีหน้าที่ในการ เป็นค่าธรรมเนียมนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็คือมีการสามารถรับส่งเหรียญได้นะครับมีการสร้าง smart contract ได้นะครับและยังสามารถ เป็นเครดิตนะครับในการ จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับในการซื้อขาย Bitkub Exchange นะครับ ประโยชน์ของ Bitkub Coin นะครับก็คือสามารถจ่ายค่าธรรมเนียมทางธุรกรรมนะครับหากเพื่อนๆนะครับได้เทรดในส่วนของ Bitkub นะครับหรือว่าเข้าไปเทรดแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับก็จะสามารถนำเหรียญ Cub Coin นะครับไป ไป ลดค่าธรรมเนียมได้นะครับผม มีการแลกค่าธรรมเนียมในการเทรดเป็นต้นนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายไว้คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับวิสัยทัศน์นะครับของ Bitkub Coin นะครับก็คือ เป้าหมายของเขานะครับ ก็คือมีการกระจายโอกาสนะครับ ทางเศรษฐกิจการเงินนะครับ ให้สมมุติ ให้ทุกคนนะครับเข้าถึง ได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยความโปร่งใส รวดเร็วมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นตัวกลางที่สามารถพึ่งพาได้นะครับ โดยนำไปสู่บล็อกเชนที่ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนสำหรับผู้ที่ สามารถในการตรวจสอบธุรกรรมนะครับ ก็จะประกอบ ไปด้วยนะครับ บริษัทในเครือต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดู ในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โครงการ ของ Bitkub Chain มีอะไรบ้างนะครับ โครงการของ Bitkub Chain นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Bitkub Next นะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าเงินนะครับ Wallet ของ Bitkub นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง Bitkub นะครับ ได้ทำการพัฒนาขึ้นมานะครับ โดย Bitkub Blockchain นะครับ เทคโนโลยีนะมีวัตถุประสงค์สองแบบนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบที่ปราศจากการควบคุมศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ มีรูปแบบที่ ที่มีการควบคุมศูนย์กลางนะครับ มีคุณสมบัติในการทำธุรกรรม สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับ Non Fungible Token นะครับ หรือว่า เอ็น เอฟ ที นะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อต่างๆได้นะครับ บนเครือข่ายนะครับ โดยเพื่อนๆนะครับ สามารถเข้าลิงก์ ได้ที่แอป Bitkub Next นะครับ แล้วก็สามารถศึกษาเพิ่มเติม ผ่านคู่มือ Bitkub Next นะครับ ซึ่ง ประมาณวันที่หนึ่งกันยาปีหกสี่นะครับ โดยทาง Bitkub Next นะครับ จะเปิดให้ใช้บริการในส่วนที่เป็น เหรียญที่สามารถเข้าไปล็อกนะครับ เพื่อ กิน เพื่อทำ โบนัสปันผลนะครับ ให้กับ ผู้ที่เข้าไปทำการล็อกเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ วันไปถึง สามร้อยหกสิบ วันแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆสามารถศึกษาได้ทางคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน Bitkub Next นะครับ เพื่อนๆคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอความหมายต่างๆนะครับ การใช้งานนะครับ การสมัคร Bitkub Next นะครับ โบนัสของโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ ท่องโลก ดีฟเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง สามนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เกี่ยวกับการเข้าไปทำ ทำการล็อกเหรียญนะครับ ที่เป็นเหรียญดิจิตอลนะครับ อันนี้ในส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของการล็อกเหรียญดิจิตอลนะครับ เอ่อซึ่งจะเปิดในวันที่หนึ่งกันยานะครับ ก็คือสามารถล็อกได้เหรียญทั้งในส่วนของที่เป็นเหรียญคับนะครับ หรือว่าเหรียญต่างๆนะครับ ที่ทาง Bitkub จะเปิดให้ทำการล็อกนะครับ สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่ง ร้อยยี่สิบ วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อนๆต้องการล็อกเท่าไหร่ก็มีมูลค่ารางวัลตามแพ็กเกจเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับ ในการเข้าไป ทำการล็อกเหรียญนะครับ แล้วก็ได้โบนัสเท่าไหร่นะครับ ก็จะ คำนวณตาม Bitkub Exchange ณช่วงเวลานั้นๆนะครับ ขั้นตอนการล็อกเหรียญนะครับ เพื่อนๆเข้ามาปุ๊บนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องโหลดนะครับ หรือว่าเข้าไปสู่เว็บไซต์นะครับ Bitkub Next ได้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ทำการล็อกเพื่อเอากินโบนัสนะครับ ครับได้ด้านล่างนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบบล็อกครับนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะเจอหน้าจอนะครับ ในการเข้าไปทำการล็อกเหรียญนะครับ แล้วก็ล็อกตามระยะช่วงระยะเวลาที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ยืนยันการล็อกนะครับ แล้วก็แสดงสถานะการล็อกนะครับ หลังจากที่เราล็อกแล้วนะครับ ขั้นตอนการรับโบนัสนะครับ เมื่อทำการล็อกโบนัสสำเร็จนะครับ หรือว่ากำลังล็อกนะครับ ท่านสามารถรับโบนัสได้ทุกวันตามช่วงระยะเวลาที่เลือกล็อกไว้นะครับ ซึ่งท่านสามารถนะครับในการถอนโบนัสได้ทันที เมื่อจำนวนเหรียญโบนัสปรากฏขึ้นบนรายละเอียดบนบล็อกนะครับ ก็สามารถเข้าไปทำการถอนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูในการเข้าไปทำการถอนนะครับ เพื่อนๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับในวันถัดๆไปนะครับ ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการเข้าไปล็อกเหรียญดิจิตอลของ Bitkub Next อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทำกำไรกับ Bitkub นะครับ สามารถสมัครได้ที่คลิปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ